ลองนึกภาพตามกันดูนะครับว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยผู้นำองค์กรคนสำคัญไม่ว่าจะเป็น CEO หรือว่าแม้กระทั่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเกิดมาทำงานไม่ได้ขึ้นมากระทันหัน จะเกิดอะไรขึ้นครับ ใครจะก้าวเข้ามาทำหน้าที่แทน
อืม
นี่เป็นสถานการณ์ที่เราอาจจะไม่ค่อยได้คิดถึงกันนะครับ แต่สำหรับองค์กรที่ความต่อเนื่องเนี่ยคือหัวใจสำคัญ อย่างศาลยุติธรรม เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากเลยทีเดียว วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกระบบเบื้องหลังที่ว่านี้กันครับ ก็คือกลไกการทำการแทนในตำแหน่งผู้บริหารของศาลยุติธรรม ตามที่ระบุไว้ในพระธรรมนูญศาลยุติธรรม ซึ่งมันก็เหมือนกับแผนรับมือฉุกเฉินขององค์กรเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ และเป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะ ไม่ใช่แค่การมาไล่ดูว่าใครตำแหน่งใหญ่กว่าใคร แต่คือการทำความเข้าใจปรัชญาที่อยู่เบื้องหลังการออกแบบระบบนี้ค่ะ
ปรัชญาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ว่าทำไมเขาถึงวางกลไกสำรองไว้แบบนี้ ทั้งหมดก็เพื่อเป้าหมายเดียวนั่นแหละค่ะ คือสร้างเสถียรภาพ แล้วก็รับประกันว่างานของศาลจะไม่สะดุดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวบุคคลก็ตาม
โอ้โห น่าสนใจมากครับ งั้นลำดับการพูดคุยของเราในวันนี้ เราจะเริ่มจากเงื่อนไขที่ทำให้ต้องเปิดใช้แผนฉุกเฉินนี้กันก่อน
ค่ะ
จากนั้นเราจะไปสำรวจหลักการสำคัญที่ว่าด้วย ใครจะเป็นผู้ก้าวขึ้นมาทำหน้าที่แทน ซึ่งผมว่านี่แหละครับ หัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย
ได้เลยค่ะ
เอาละครับ มาเริ่มกันที่จุดสตาร์ทเลย สถานการณ์แบบไหนครับที่เรียกว่าเข้าขั้นวิกฤต จนต้องมีคนมาทำหน้าที่แทน
ถ้าจะให้เข้าใจง่าย ๆนะคะ มีอยู่ 2 รูปแบบหลักๆ ค่ะ รูปแบบแรกก็คือตำแหน่งว่างลงแบบถาวรไปเลย
ว่างแบบถาวร
ใช่ค่ะ ซึ่งก็มีได้หลายสาเหตุมาก ตั้งแต่เรื่องส่วนตัวอย่างการเสียชีวิต ลาออก เกษียณอายุ ไปจนถึงกรณีที่หนักขึ้นมาหน่อย อย่างการถูกโอนย้าย หรือร้ายแรงที่สุดก็คือถูกสั่งให้ออกจากราชการ หรือว่าถูกถอดถอนไปเลยค่ะ
อันนั้นคือเก้าอี้ว่างแบบไม่มีคนนั่งเลย แล้วอีกรูปแบบนึงล่ะครับ เป็นยังไง
อีกรูปแบบคือไม่อาจปฏิบัติราชการได้ค่ะ
ไม่อาจปฏิบัติราชการได้
ค่ะ กรณีนี้ตัวเจ้าของตำแหน่งยังอยู่นะคะ เก้าอี้ไม่ได้ว่าง แต่ว่ามาทำงานไม่ได้ชั่วคราว อาจจะเป็นเรื่องที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างการลาป่วย ลากิจ ลาพักผ่อน
อ๋อครับ
หรืออาจจะติดภารกิจสำคัญอื่น ๆ อย่างเช่น ต้องเดินทางไปประชุมต่างจังหวัด หรือว่าออกไปสืบพยานนอกศาล ซึ่งทำให้ไม่สามารถนั่งบริหารงานที่โต๊ะในขณะนั้นได้ค่ะ
อ๋อ พอจะเห็นภาพครับ แต่มีจุดหนึ่งที่ผมสงสัย ในเอกสารมีระบุไว้ว่า การที่หัวหน้ามอบหมายงานให้รองช่วยทำตามปกติ แบบนี้ไม่นับว่าเป็นเหตุไม่อาจปฏิบัติราชการได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แสดงว่ากฎหมายเขาแยกแยะชัดเจนเลยระหว่างการกระจายงานทั่วไปกับภาวะฉุกเฉินจริง
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ นั่นคือการขีดเส้นที่สำคัญมาก การมอบหมายงานคือการทำงานเป็นทีมในภาวะปกติ แต่การทำการแทนคือการเข้าคุมในภาวะไม่ปกติ
ๆ อื ม
เพื่อเป้าหมายเดียวที่กฎหมายย้ำไว้เสมอคือ เพื่อมิให้งานราชการศาลเสียหาย ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันความโกลาหล แล้วก็ทำให้แน่ใจว่าเครื่องจักรของศาลจะเดินหน้าต่อไปได้เสมอค่ะ
โอเคครับ พอมีเหตุให้ต้องหาคนมาทำแทนแล้ว ทีนี้สิครับ เรื่องใหญ่ ใครจะถูกเลือก มันมีหลักการที่ชัดเจนเลยไหมครับ หรือว่าต้องมาประชุมเลือกกันหน้างาน
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และคำตอบก็คือมันเป็นระบบอัตโนมัติเกือบทั้งหมดเลยค่ะ
อัตโนมัติเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ หัวใจของระบบนี้ถูกสร้างขึ้นบนหลักการที่ชัดเจนและเรียบง่ายอย่างไม่น่าเชื่อ นั่นก็คือหลักอาวุโสค่ะ
อาวุโส
ใช่ค่ะ เป้าหมายก็เพื่อขจัดความคลุมเครือ หรือการแย่งชิงอำนาจกันในนาทีวิกฤต ทุกคนจะรู้ทันทีเลยค่ะว่าใครคือลำดับถัดไป
น่าสนใจที่ระบบเลือกใช้อาวุโสเป็นตัวตัดสินนะครับ ฟังดูชัดเจนดี แต่ในทางปฏิบัติ มันการันตีได้ไหมครับว่าจะได้คนที่เหมาะสมกับสถานการณ์ที่สุดเสมอไป ทำไมถึงเป็นปัจจัยนี้ครับ ทำไมไม่ใช่ความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง หรือการโหวตจากผู้พิพากษาด้วยกัน
เป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะ เหตุผลหลักที่ระบบกฎหมายส่วนใหญ่ โดยเฉพาะในองค์กรที่ต้องการเสถียรภาพสูงๆเนี่ย เลือกใช้หลักอาวุโสก็เพราะมันเป็นเกณฑ์ที่แน่นอน แล้วก็คาดเดาได้ที่สุด
อืม
ในภาวะวิกฤต สิ่งที่เราต้องการน้อยที่สุดคือความไม่แน่นอน หรือความขัดแย้ง การใช้อาวุโสจะตัดปัญหาเรื่องการเมืองภายในองค์กรไปได้ทันทีเลยค่ะ
อ๋อ
อาจจะไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดในทุกด้านเสมอไปนะคะ แต่เป็นคนที่ระบบยอมรับ แล้วก็ให้ความต่อเนื่องได้ทันทีโดยไม่มีข้อโต้แย้งค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือเน้นความมั่นคงเป็นอันดับแรก แล้วหลักการอาวุโสเนี้ยมันทำงานยังไงในโครงสร้างศาลที่ซับซ้อนครับ
มันทำงานเหมือนน้ำตกเลยค่ะ คือมีลำดับชั้นที่ชัดเจนมาก โดยหลักแล้วระบบจะมองหาเบอร์2ที่เป็นทางการก่อนเลย นั่นก็คือตำแหน่งรองของตำแหน่งนั้นๆ ค่ะ
อ๋อ เหมือนกับในศาลใหญ่ๆ ใช่ไหมครับ เช่นศาลฎีกา ศาลอุทธรณ์หรือศาลอาญาที่มีตำแหน่งรองประธาน หรือรองอธิบดีอยู่แล้ว
ใช่เลยค่ะสำหรับศาลระดับสูงที่มีโครงสร้างชัดเจนแบบนั้น เช่น ประธานศาลฎีกา อธิบดีศาลชั้นต้น หรืออธิบดีผู้พิพากษาภาค กฎหมายจะชี้ไปที่รองที่มีอาวุโสสูงสุดเป็นคนแรกทันทีค่ะ
ครับ
อับเลย เหมือนตัวอย่างในเอกสารที่บอกว่า ถ้าอธิบดีศาลอาญาลาป่วย รองอธิบดีคนที่หนึ่งก็ทำหน้าที่แทน แต่ถ้าคนที่หนึ่งไปราชการพอดี คนที่สองก็จะขยับขึ้นมาแทนโดยอัตโนมัติเลยค่ะ
แล้วถ้าเป็นศาลที่ไม่มีตำแหน่งรองอย่างเป็นทางการล่ะครับ เช่นศาลจังหวัดหรือศาลแขวงตามต่างจังหวัด ระบบจะทำงานยังไง
นั่นคือชั้นที่ 2 ของน้ำตกค่ะ
ครับ
ในกรณีที่ไม่มีตำแหน่งรองหรือรองที่มีอยู่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ทั้งหมด ระบบจะข้ามไปที่หลักการถัดไปทันทีก็คือ ผู้พิพากษาที่มีอาวุโสสูงสุดในศาลนั้นเป็นผู้ทำการแทน
อ๋อ
และแน่นอนค่ะ ถ้าท่านแรกติดภารกิจก็จะไล่เรียงไปยังผู้พิพากษาที่มีอาวุโสลำดับถัดไปในศาลนั้นๆ ซึ่งหลักการนี้ก็ใช้กับหน่วยงานย่อยอย่างแผนกคดีต่างๆ ด้วยเหมือนกันนะคะ คือให้ผู้พิพากษาอาวุโสสูงสุดในแผนกนั้นทำหน้าที่แทนหัวหน้าแผนกไป
เป็นระบบที่คิดเผื่อไว้ดีมากเลยครับ แต่ผมอดคิดต่อไปไม่ได้ว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันจริง ๆ แบบในหนังเลย ที่ผู้บริหารทั้งหมดในศาลเกิดไม่อยู่พร้อมกันพอดี ระบบจะมีแผนสำรองสุดท้ายไหมครับ
มีค่ะ และนี่คือสิ่งที่อาจเรียกได้ว่า เป็นตาข่ายความปลอดภัยชั้นสุดท้าย หรือ Final Safety Net ของระบบตุลาการทั้งหมดเลย
โห
ในทุกกรณีที่เราพูดมานะคะ ถ้าหากไม่มีใครสามารถทำหน้าที่แทนได้จริง ๆ ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม กฎหมายได้มอบอำนาจสูงสุดไว้ที่ประธานศาลฎีกาค่ะ
เดี๋ยวสิครับ หมายความว่าประธานศาลฎีกาสามารถสั่งการได้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ท่านมีอำนาจที่จะสั่งให้ผู้พิพากษาคนหนึ่ง เป็นผู้ทำการแทนในตำแหน่งที่ว่างลงนั้นได้เลย
เดี๋ยวนะครับ แสดงว่าประธานศาลฎีกาสามารถดึงผู้พิพากษาจากศาลอื่นข้ามมาทำหน้าที่แทนก็ได้ แถมยังไม่ต้องให้เจ้าตัวยินยอมอีก แบบนี้ถือเป็นอำนาจที่รวมศูนย์และเด็ดขาดมากเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นอำนาจที่เด็ดขาดจริง ๆ แต่ก็ออกแบบมาเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด เพื่อรับประกันว่าจะไม่มีภาวะสุญญากาศทางอำนาจเกิดขึ้นในศาลยุติธรรมโดยเด็ดขาด นี่คือกลไกสุดท้ายที่ค้ำจุนเสถียรภาพของทั้งระบบเอาไว้ค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วภาพทั้งหมดชัดขึ้นมากเลยครับ สิ่งที่เราเห็นคือระบบที่ถูกออกแบบมาให้ทำงานโดยอัตโนมัติ เพื่อความมั่นคง โดยมีลำดับขั้นที่ชัดเจนคือ 1. มองหารองก่อน
ค่ะ
2. ถ้าไม่มีให้ไปที่ผู้พิพากษาอาวุโสสูงสุดในหน่วยงานนั้น และสุดท้ายมีประธานศาลฎีกาเป็นแผนสำรองขั้นสุดยอด
สรุปได้ดีมากเลยค่ะ และจากหลักการทั้งหมดนี้นะคะ เราจะเห็นหัวใจการทำงานของระบบได้ 3 ข้อ 1 คือกระบวนการส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นโดยผลของกฎหมายอย่างที่คุณบอกเลยค่ะ คือมันเป็นระบบอัตโนมัติ ไม่ต้องรอใครมาประชุมแต่งตั้งให้เสียเวลาในภาวะฉุกเฉิน
อืม
มันเหมือนกับระบบสปริงเกอร์ดับเพลิงนะคะ พอมีความร้อนถึงจุดมันก็ทำงานทันที
เห็นภาพเลยครับ แล้วประเด็นเรื่องอำนาจของประธานศาลฎีกาล่ะครับ
นั่นคือหัวใจข้อที่ 2 ค่ะ อำนาจเบ็ดเสร็จของประธานศาลฎีกาที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้ มันคือหลักประกันสุดท้ายของระบบ การที่ท่านสามารถเลือกใครก็ได้จากศาลไหนก็ได้ และคนนั้นปฏิเสธไม่ได้ แสดงให้เห็นว่าเป้าหมายใหญ่ของระบบ หรือก็คือความต่อเนื่องของการอำนวยความยุติธรรมนั้น อยู่เหนือความต้องการส่วนบุคคลค่ะ
แล้วข้อสุดท้ายล่ะครับ มีอะไรที่น่าสนใจอีก
ข้อสุดท้ายคือข้อยกเว้นที่น่าสนใจค่ะ คือมีผู้พิพากษาสองกลุ่ม ที่จะไม่ถูกดึงเข้ามาในวงจรการทำแทนนี้เลย นั่นคือผู้พิพากษาอาวุโส
อ๋อครับ
ซึ่งเป็นตำแหน่งเฉพาะของผู้พิพากษาที่เกษียณแล้ว แต่ยังช่วยพิจารณาคดีอยู่นะคะ และอีกกลุ่มคือผู้พิพากษาประจำศาลซึ่งก็คือผู้พิพากษาใหม่ที่ยังอยู่ในช่วงเรียนรู้งาน
ครับ
การยกเว้นนี้สะท้อนการแบ่งบทบาทที่ชัดเจนมากค่ะ ว่าผู้พิพากษากลุ่มนี้มีภารกิจหลักในการพิจารณาคดี ไม่ใช่การบริหารในภาวะวิกฤต
โอเค เพื่อทดสอบความเข้าใจของผมเอง ขอลองยกตัวอย่างจากในเอกสารมาทบทวนดูนะครับ สมมุติว่าผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดป่วย
ค่ะ
ลำดับการทำงานของระบบก็จะเป็นแบบนี้ 1. ผู้พิพากษาอาวุโสสูงสุดในศาลนั้นจะขึ้นมาทำหน้าที่แทนโดยอัตโนมัติ
ใช่ค่ะ
2. ถ้าท่านแรกไม่อยู่ ก็เป็นคิวของผู้พิพากษาอาวุโสลำดับถัดไป และ 3. ถ้าเกิดไม่มีใครเลยจริง ๆ ประธานศาลฎีกาก็จะส่งคนมา โดยที่ผู้พิพากษาอาวุโสหรือผู้พิพากษาประจำศาลจะไม่ถูกพิจารณาในตำแหน่งนี้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องแม่นยำทุกขั้นตอนเลยค่ะ นั่นคือบทสรุปของกลไกทั้งหมดที่สะท้อนปรัชญาการทำงานของระบบนี้ได้เป็นอย่างดีเลย
วันนี้เราได้เจาะลึกเข้าไปในห้องเครื่องของศาลยุติธรรมเลยนะครับ ได้เห็นกลไกที่ถูกออกแบบมาอย่างละเอียดรอบคอบเพื่อรับมือกับภาวะที่ผู้นำไม่อยู่
อืม
ตั้งแต่สาเหตุไปจนถึงลำดับการสืบทอดที่ชัดเจน และมีแผนสำรองซ้อนกันอยู่หลายชั้นมาก
ใช่ค่ะ ภาพรวมที่น่าทึ่งคือ ระบบนี้ถูกออกแบบมาให้มีกลไกสำรองซ้ำซ้อน หรือที่เขาเรียกว่า redundancy เพื่อรับประกันความต่อเนื่องอย่างถึงที่สุดเลยค่ะ
ครับ
การยึดหลักอาวุโสเป็นแกนกลางก็เพื่อสร้างความชัดเจนและลดความขัดแย้งในยามคับขัน และสุดท้ายอำนาจของประธานศาลฎีกาก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนฟิวส์ตัดวงจรสุดท้าย เพื่อป้องกันไม่ให้ระบบล่มสลายค่ะ
เป็นการออกแบบที่น่าทึ่งแล้วก็ให้ความสำคัญกับเสถียรภาพอย่างยิ่งเลยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่เราได้เห็นวันนี้คือ ระบบที่ให้ความสำคัญกับความมั่นคงและความชัดเจนเป็นอันดับแรก
ค่ะ
ซึ่งก็ทำให้ผมเกิดคำถามทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทุกวันนี้ การมีระบบที่ยึดอาวุโสเป็นหลัก อาจจะมีความเสี่ยงที่จะมองข้ามคนที่มีทักษะเหมาะสมกับวิกฤตการณ์เฉพาะหน้าไปหรือเปล่า
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดมากค่ะ
มันคือการต่อสู้กันระหว่างเสถียรภาพกับความยืดหยุ่น ก็น่าคิดนะครับว่าในระยะยาวแบบไหนจะรับใช้ความยุติธรรมได้ดีกว่ากัน